พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านวันที่24ตุลาคม2568เป็นวันที่ปวงชนชาวไทยไม่ปรารถนาให้มาถึงเพราะเป็นวันที่สร้างความโทมนัสและความสูญเสียอันยิ่งใหญ่มาอย่างประสงนิกรชาวไทยทุกคนเมื่อได้ทราบจากแถลงการของสำนักพระราชวังว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติพรร์พระบรมราชน,านีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จสวรรคตรด้วยพระอาการสงบณโรงพยาบาลจุลาลงกรณ์สิริพระชนมพรรษา93พันษาในเวลานี้มีแต่เสียงสะอื้นไห้ดังก้องอยู่ในหัวใจของพวงชนชาวไทยทั่วทั้งแผ่นดินดวงใจของประสงนิกรถูกปกคลุมด้วยม่านหมอกแห่งความโศกเศร้าความอาดูลที่ไม่อาจหาคำใดมาทดแทนได้เพราะพระองค์ท่าน ทรงเป็นทั้งแรงบระดานใจความรักและความเมตตาอันเป็นนิรันดร์การเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงถือได้ว่าเป็นการสูญเสียแม่ผู้ยิ่งใหญ่ของแผ่นดินไทยที่ประชาชนทุกคนต่างรักและเธอทูนไว้เหนือกล้าเหนือกระหม่อมสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนีพันปีหลวงทรงเป็นมิ่งขวัญเป็นที่เทิดทูนสักการะของปวงชนชาวไทยทั้งยังทรงเป็นสมเด็จพระบรมราชชนีของพระมหากษัตริย์ที่สุดแสนประเสริฐเป็นหลักชัยของปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหลา่าสมดังพระราชอิสริยยศที่สมเด็จพระบรมราชชนีพันปีหลวงนับเป็นพระมหากราธิคุณอันล้นพน้นหาที่สุดนีได้ ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการด้วยพระปีชาและพระวริยะอุตสาหะมาตลอดรัสมัยแห่งพระบาทสมเด็จพระบรมมชนากาธิเบตมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมมนาถบาพิษโครงการในพระราชดำริทางด้านศิลปาชีพด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติด้านการสาธารณสุขล้วนก่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประสคนิกรทุกหมู่เหลา่า ทรงเป็นสมเด็จพระราชินีของราชนจาจักรไทยที่เป็นความภาคภูมิใจของพระศกนิกรชาวไทยและเป็นที่ยอมรับชื่นชมในพระปรีชาสามารถจากนานาอารยประเทศในการนี้รัฐบาลจะดําเนินการจัดงานพระบรมศพอย่างสมพระเกียรติและขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนร่วมใจแสดงความอาลายัยและน้อมรำลึกจิตอันเป็นบุญกุศล ถาวายเป็นพระราชกุศ์แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชน,นีพันปีหลวงพร้อมทั้งใช้พลังความรักความสามัคคีและความจงรักภักดีของพวกเราชาวไทยถาวายเป็นกำลังพระไทยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ในห้วงเวลาแห่งความโศกเศร้านี้โดยพร้อมเพรียงกันทั่วประเทศกระผมในนามรัฐบาล และผสมทีกรชาวไทยทุกหมู่เหลา่าขอน้อมสำนึกในพระมหากราธิคุณอันหาที่สุดพิ่ได้และขอตั้งจิตอธิษฐานขอส่งสเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชน,นีพันปีหลวงให้ทรงสถิตสถาพรในทิพยวิมานและขอให้ได้ทรงมีพระมหากราธิคุณปกเกล้าปกกระหม่อมให้ราชอาณาจ,จักรไทยและปวงชนชาวไทย ผู้เป็นประสงค์นิกรของพระองค์ท่านให้มีความผาสุกร่มเย็นภายใต้ร่มพระบารมีแห่งพระบรมราชกีวงดังที่เคยเป็นตลอดมาท้ายที่สุดนี้ในนามของพระสงค์นิกรชาวไทยขอถวายพระพรชัยมงคลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมราชกีวงทุกพระองค์ให้ทรงมีพระชาชรีไทยที่เข้มแข็ง สถิตเป็นมิ่งขวัญปกกล่าวปกกรอมอาณาประชาราชและราชาณาจักรไทยให้มีความสุขสวัสดิ์สถาพรตลอดกาลนาน